สวัสดีครับนี่ลุงดำนะครับวันนี้เจอตัวเหี้ยนะครับเข้ามากินปลาในคอนโดเขาครับตัวใหญ่มากเลย นะครับตอนนี้พุ่งมานะครับ ตัวนี้อันตรายมากตัวเงินตัวทอง แต่มีอยู่ทุกที่ตรงนี้ ตอนนี้ชะมุดน้ำหายไปแล้ว เขาดักคอนโดไว้ตรงนี้นะครับ คอนโดนี่กี่ห่วง1ห่วง2ห่วง3ห่วง4ห่วง5ห่วง6 7 8 9 10ห่วงครับ10ห่วงสูง พื้นประมาณสูงประมาณ70เซน ตะข่าย5เซน ฐาน50นะครับตอนนี้ สูงจากนี้ประมาณ70เซน ฐาน50นะครับ ตอนนี้ก็ดูตัวเงินตัวทองมาตรงนี้ นะครับ ดูไปทางไหนไม่รู้นะครับ เขาอยู่แถวๆนี้ นะครับแถวนี้ แล้วก็มี อันนี้มีคอนโดดักปลา คอนโดนี้จะมีงาสองงานะครับ สลับกันด้านนี้นะฮะ ด้านนี้กับด้านนู้นซ้ายขวาซ้ายขวานะครับ พอซ้ายขวาซ้ายขวาแล้วตรงนี้เขาเรียกว่า ให้ที่หายใจของปลา เขาบางทีเขาดักจมน้ำข้างหนึ่งแล้วก็ไว้ข้างบนอีกข้างหนึ่ง นะครับอันนี้ ดักสลับดูแล้วว่า1งา2งาแล้วก็เว้น ไป2ช่องแล้วก็1งา2งาเว้นไป2ช่อง นะครับแล้วก็วางงา งาคู่แล้วก็เว้นคู่นะครับนี่ แล้วก็นี่ก็ดูเขาเรียกว่า ลอบดักปลาแบบชนิดใหม่นะครับ น้ำจะมาจากทางนู้นน้ำมาไหลมา ไหลจากตรงนู้นมาเนี่ยไหลเข้าบ่อนี่ เป็นแอ่งเขาเรียกว่าบ่อเขาเรียกว่า ขุดเอาดินไปถมที่ถมบ้านอะไรอย่างเงี้ย สร้างตึกต่างๆนะครับนี่เป็นแอ่งลึกอยู่ฝั่งนู้นไกลๆถ้าเราเห็นไกลๆนู่นแอ่งลึกอยู่ฝั่งนู้น น้ำไหลลงมาก็คือลักษณะว่า น้ำไหลจากตรงนี้มาปั๊บ แล้วก็มาตรงนี้ และปลามันจะสวนน้ำจากที่เราเห็นตรงนู้นนะ ที่แอ่งลึกๆนะปลาลึกๆจะสวนน้ำเข้ามาเนี่ยมาเข้าคอนโดนี่ นะครับเข้าคอนโดหรือเข้า เรียกว่าเข้ารอบนะครับรอบนั้น2งา นะครับ ทำด้วยตาข่ายพลาสติกนะครับ ตอนนี้สะดวกสบายหน่อยพลาสติกนะครับ คนก็อะไรที่วิวัฒนาการที่มันง่ายๆเข้าไว้ นะครับนี่แล้วล่องน้ำไปยาวนู้น นะครับตอนนี้อากาศเย็น คอนโดนี่ก็ดักทิ้งไว้เลยครับนี่เขาใช้งานมาหลายปีแล้ว นี่รอยตัว นะเจ้าตัวเงินตัวทองหรือวรนุชหรือตัวเฮียนะเข้าไปกิน ขาดนะขาดไป จากกี้ไม่รู้หายไปไหนนะครับนี่ คอนโด10ห่วง5เซนนะครับ5เซน นะครับ10ห่วง5เซน สูง70เซน ฐานเขาเรียกว่าฐานจากตรงนี้ไปตรงนี้เขาเรียกฐาน50เซนนะครับ ไอ้นุ่นเขาเรียกว่า50 50นะครับ50ไอ้เขาเรียกว่ารอบ50 50นะครับ แล้วก็ยาว50ยาว50นะครับอันนู้นก็ยาวประมาณเมตร เขาเรียกว่า เมตร75นะไม่ถึง2เมตรนะครับ หนึ่งช่วง2ช่วง3ช่วงอีกหน่อยหนึ่งนะครับ ไม่ถึงเมตร50เมตร70เมตร70นะครับ เขาทำแบบเมตร70คือ50 50แล้วก็50แล้วอีก70เมตร70มันถึง2เมตรนะครับ แต่ฐาน50 50นะครับ การทำให้ตะข่ายพลาสติก แหล่งน้ำนี่ก็เป็นแหล่งน้ำตอนเวลาน้ำท่วมสูงขนาดนี้ เขาว่า มันเป็นน้ำที่ไหลมาจาก ไร่อ้อยไหลมาจากคลองน้ำมันจะมีคลองน้ำใหญ่อยู่ฝั่งนู้น ไหลเข้ามาประจบกันนะครับ ตรงนู้นตรงฝั่งนู้นจะลึกมาก นะครับ ปลาเวลาปลามันจะอยู่น้ำลึกเพราะกันตัวเงินตัวทองกินนะครับ ตัวเงินตัวทองตัวนี้ก็มีเยอะนะครับเพราะอะไรรู้วะ เขาจะเอาสิ่งไม่ดีอย่างหมาเน่าหมาตายมาทิ้งไว้แถวนี้ เต็มเลยนะครับทิ้งไว้แถวนี้เต็มเลย นะครับมันเหมาะสำหรับการแพร่พันธุ์ของตัวนี้ นะครับมันเป็นธรรมชาติมากๆเลย นะครับนี่ วันนี้ลุงดำก็ให้มาดูลอบดักปลา ลอบดักปลาแล้วก็คอนโดดักปลาหรือไอ้โง่นะครับ นะครับ ถ้าสมมุติว่าน้ำช่วงนั้นน้ำมาคงใส่จะท่วมบ่อนี้ท่วมเยอะนะครับ แต่ลุงดำมาเห็นตอนที่น้ำแห้งแล้วนะ อันนี้ลุงดำก็มาหาดูนก แปลกๆอะมากินต้นมะขามเทศเนี่ย ขามเทศสุกอยู่กอไผ่ นกกระลางนกกอด นะครับ นะครับอ๋อตอนนี้ลุงดำเห็นแล้ว ตะข่ายเนี่ยตะข่ายรู้สึกจะวางประมาณ8 เซนนะ ที่การไม้ผูกตรงนี้8 เซน 8 หรือ 8 เซนนะครับนะ ตะข่าย8 เซนนะขึงเอาไว้ ให้ปลาติดสงสัยมันจะเป็นล้างลาแล้ว นะครับปักไว้ นะครับ ชาวบ้านก็หากินตามวิถีชาวบ้าน สิ่งแปลกๆก็คือว่า มันรกเขาพูดจริงๆก็มี เขาเรียกหนามปุงดอเต็มเนี่ยต้นหนามปุงดอนะแต่ที่อื่นเขาเรียกยังไงลุงดำก็ไม่รู้เป็นพวกหนามปุงดอเต็ม หนามปุงดอบางคนก็หนามปุงดออะไรเงี้ย เป็นลูกที่ออกมาลูกขาวๆหนามมันจะเยอะๆมากๆเลย เห็นไหมหนามมันเยอะมีทุกข้อ พอตำเข้าไปในเราไม่ได้เอาออกจะเป็นหนองทันที เหมือนน้ำมันจะมีพิษนะ อันนี้ก็มีเรื่องไล่งัวอะไร ไล่งัวมาเลี้ยงตรงนี้ นะครับ เวลาน้ำมาจริงๆก็จะไหลลงคลองไหล ลงคลองเยอะเลยนะครับนี่ ที่รถว่างบ้างเปล่ามารู้ทางคลองนู้นยาวไป เนี่ยพอวนไปมันจะมีแอ่งที่ไปฝั่งนู้นเองนะ เขาจะแมคโครจ้วง เอา ดินไปถมที่ถมทาง โอ้ตรงนั้นลึกมากๆเลย ปลามันจะชอบอยู่น้ำลึก นะครับ ถามว่าปลามาจากไหนฝนตกมันก็มาแล้วครับ มาตามน้ำตามทุ่งไป ตามน้ำตามทุ่งก็มาทั่วที่ทั่วแดน นะครับปลาไหลมาตามคลอง เขาเรียกว่าคลองน้ำคลองน้ำของหลวงมันระบายมา พอจากน้ำเขาเรียกน้ำทั่วๆไปในคลองน้ำทิ้งคลองน้ำต่างๆมันไหลมาก็ท่วมอย่างเงี้ยปลามันก็มาถึงกัน มาอยู่เป็นวังอย่างเงี้ย มันก็มีอาหารกินก็แพร่ลูกแพร่หลานไป นะครับนี่ โอ้ยร้อนมากๆเลยครับช่วงนี้ ตอนนี้ประมาณจากเที่ยงวัน ก็เห็นตัววรนุชหรือ เยอะแยะเลยครับตรงนี้ ส่วนมากจะโมไซค์มานะครับนี่ นะครับนี่ แต่ปลาก็เยอะดูแต่น้ำลึกนะครับนี่ ปลาตัวเล็กๆเยอะครับนี่นะครับ ร้อนจริงๆเลย เสียงนกร้องเต็มเลย แต่ไม่รู้ว่าตัวอยู่ไหนนะครับ ได้ยินแต่เสียงนะครับ สมัยเด็กๆลุงดำไปดูว่าเสียงนกไงก็ซุ่มอยู่ใต้ต้นไม้ บางทีก็ยิงไม่ได้นะครับแต่อยากมาหาเฉยๆนะครับนี่ ไปมีน้ำอะไรก็ใจเราก็สบายแล้วนะครับ มีน้ำภูเขาเย็นก็สบายภูเขาอยู่ฝั่งนู้น พอหน้าฝนก็เขียวอื้อหน้านี้ก็แห้งนะครับ แค่นี้นะครับจากลุงดำก็พามาดู คอนโด10 ห่วงครับ5 เซนนะครับนี่ แล้วพวก เจ้าลอบดักปลาอย่างนี้ก็ทำแบบ พลาสติกนะครับพลาสติก เอาแบบทำแบบง่ายเขาว่า นะครับ นี่แค่นี้ ขับรถมาเห็นพอดีแค่นี้นะครับจากลุงดำครับสวัสดีครับ